อยู่
เออ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนของสโมสรนักศึกษา แล้วก็เป็นตัวแทนของ Smart Idol
คนที่ไหน
คนศรีประจันค่ะ
นั่นแหละเสียงมันบ่งบอกเอ๊ะ
หนูก็อยากจะขอบคุณนะคะ ที่วันนี้ได้สอนหนูทั้งสามฐานเลยหนูรู้สึกประทับใจมากแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ ได้เปิดประสบการณ์ในการที่ไม่รู้แล้วก็ไม่เคยทำได้ปฏิบัติของจริงแล้ว
ข้องจริง
แล้วก็ได้ทดลองใช้จริง ๆ ค่ะ ก็เลยรู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้มาที่นี่ขอบคุณ
จ้า
ค่ะพีชก็อยากขอบคุณพวกพี่ๆนะคะ ที่คอยมาให้ความรู้พีชเพราะว่าพีชไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยพีชได้เคยมาลองทำอย่างเงี้ยพีชก็รู้สึกว่ามันน่ามาประทับใจแล้วก็น่าไปสืบต่อนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมไผ่ก็เป็นตัวแทนของทางสโมสรนักศึกษานะครับ แล้วก็ 30 ผู้เข้าประกวด DPU Smart Idol ประจำปี 2023 นี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ชุมชนบ้านแหลมครับที่ให้ความรู้กับพวกเราทุกคนครับ เพราะว่าบางทีที่เราอยู่ในกรุงเทพนานๆ บางทีเราอาจจะหลงลืมวิถีชีวิตของคนพื้นบ้านไปนะครับ ต้องขอบคุณมากๆครับ วันนี้มีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
ข้อ
ฟังเพลงค่ะอยากฟังเพลงพี่ข้ากระซิบมาอยากฟังเพลง
เออเริ่มเริ่มเริ่ม
เอาเลยลูก
โอ้ เออ
ไอ้ยะ
เออ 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 บรรจงจีบสิบนิ้วขึ้นวางคิ้วทั้งคู่ว่า
เออเออเออ
แล้วทั้งคู่เชิญรับฟังกระทู้ เอ่ยแล้วเพลงไทย
เออเออเออแล้วเพลงไทย เออ ยังน้อยน้อยน้อยหน้าไม่ได้แล้วน้อยหน้าไม่ได้แล้วอย่างงี้ อย่างงี้น้อยน้อยหน้าไม่ได้อาจารย์ มาแหลมร้องอีกต่อเลยดีกว่ามึงเนี่ย
ค้างพี่เลยดีกว่าค่ะท่าน
จ้า
เดี๋ยวสุดท้ายหนูรบกวนพี่สองคนตรงกลางค่ะน้องๆจะมีอะไรมอบให้นิดนึงค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ